สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
คนบางชนิดเนี่ย ถึงเราเนี่ยจะเป็น
คนบางชนิดก็ไม่เชื่อเรื่องการตรวจองค์
เพราะอะไร เพราะกลัวว่า เราเนี่ย หรือคนที่ตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยจะไปหลอกลวงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อันนี้พูดจริงนะ หรือบางคนเนี่ยเขาเก่งแล้วเขามีความสามารถแล้วอย่างเงี้ย แล้วเทพเนี่ย เขาเหมือนจะให้เราไปบอกเขาว่าเขามีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น บางทีผมก็รู้สึกลำบากใจนะกับเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่าถ้าคนที่แบบว่าเชื่อก็คือเชื่อ ไม่เชื่อมันก็พูดลำบาก เพราะมันเห็นมาเยอะ บางทีเนี่ยเขาไปถึงขั้นแบบเป็นปรมาจารย์แล้ว นะ เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาม ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายาปฐวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาโอ เมกาโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจะภวันตุเม
โอมนะโมนิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
โทติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจะภวันตุเม
ทุติยมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจะภวันตุเม
ตาติยมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจาภวันตุเม
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาม
อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
อิสราเมสิวาเทวันจะมหาเทวาคมามิหัง
อิสราเมสิวะเทวันจามหาเทวาคมามิหัง
โอ
โอมนะโมนารายนามะภวันตุเม
ม ทุติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเม ตาติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเม เอติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปาทวีคงคานารายนามามหาเทวาคมามิหัง อะไรอาจารย์โอ้ ดู2 วันแล้วฮะ
เขาแต่งงาม
ท่านอาจารย์โอ้ ผู้เป็นประธานสูงสุด
ข้างหลังมีงูข้างหลังเป็นงู เห็นไหมเป็นงูนะเป็นงู เป็นงู
อ่ะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้กับท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 092 5929261 ID LINE โอสิริ15และผม Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ก็มันมีคนบางกลุ่มนะที่เราเจอพบเจอบ่อยๆ ผมก็พยายามเฉยๆ คือ ในแววเสียงน้ำเสียงที่เขาพูดอ่ะ คือผมเป็นคนตรวจองค์ตรวจเทพมาเยอะไงนานแล้ว การตรวจองค์ตรวจเทพได้มันก็ดีนะสื่อสารกับเทพได้มันก็ดีแต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ตรงที่ว่าบางสิ่งที่เราทำเนี่ย มันเหมือนกับ ถ้าเขาเข้าใจก็ดี ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยอยากจะไปได้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่เขา จนผมรู้สึกเบื่อไงบางทีเนี่ย
อยากจะไปได้อะไรคะ
พูดตรงนะ อยากจะไปได้เงินได้ทองของเขานะอยากจะได้เขาเป็นลูกศิษย์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมก็เลยต้องเฉย หลายครั้ง ที่ผมเนี่ย ได้ยินเสียงพูดเสียงคุยแล้วผมรู้สึกว่าเสียงเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น แต่มันเหมือนกับว่าบางทีเนี่ยผมเตือนเขาว่าเฮ้ยเนี่ย เขามีองค์เทพอย่างงู้นอย่างนี้นะองค์แม่อุมานะเขาก็บอกเขามีปู่ 9,999อันนี้เรื่องจริงนะ บางทีผมบอกเขาบางทีผมพยายามจะเตือนเขาว่าเนี่ยพ่อเขาอ่ะเป็นองค์พระตรีมูรติเนี่ย ให้ผมมาบอกเขาว่าให้ไปไหว้เขามั่ง ให้ไปคุยกับเขามั่งจริงไหม บางทีผมก็รู้สึกลำบากใจนะบางทีนะ บางคนเนี่ย มีสายยานพระแม่อุมาเทวีอย่างเงี้ยผมบอกเขา เขามองเหมือนกับว่า ไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนไก่ได้พลอยนี่เขาบอกไม่ถูกอะนะความรู้สึก <coughs> เขาบอกว่า มันไม่มีจริงหรอก เพื่อนเขาบอกว่าเธอเป็นญาติกับ พิฆเนศเหรอ
ไม่เธอเป็นพระพิฆเนศเป็นพระขันธกุมารเหรอถึงจะไปเป็นลูกของพระแม่อุมา
บางที
คือเขาไม่เข้าใจเรื่องชาติภพกำเนิดอะค่ะ
คือชาติภพกำเนิดเนี่ยมันเกิดจากการเกิดบารมีสั่งสม
หมายถึงว่าตอนนั้นน่ะที่คุณเป็นแม่ลูกกันเป็นครอบครัวเดียวกันกับท่านน่ะ ตอนสมัยเป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะนะ
อืม
เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนอย่างเงี้ยอาจารย์ท็อปก็มีพ่อแม่อาจารย์โอ้มีพ่อแม่อย่างเงี้ยเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เสร็จแล้ว พอ ตายจากกันไปใช่ไหมก็ไปเกิดหลายภพหลายชาติจนเนี่ย พ่อแม่ของเราเนี่ยเขาไปเป็นพระแม่อุมาเทวีแล้วอะ
อืม
แต่เราเนี่ยยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยตรงเนี้ยเป็นอยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วเหมือนอาจารย์โอ้เนี่ยสมมติอะ
อืม
พระแม่อุมาท่านอะ ก็ยังจำอาจารย์โอได้นี่ไงอาจารย์ท็อปเข้าใจไหม
อืมเข้าใจ
ก็ยังจำลูกได้เคยเกิดเป็นลูกเราชาติหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ว่าพอท่านไปเป็นพระแม่อุมาท่านจะคลอดลูกออกมาเป็นเราชาตินี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่อย่างนั้นอะ
คือการเกิดตายเนี่ย
ใครว่ายังไง
มีคนที่ชอบโต้แย้งบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่เรียกว่า
<coughs>
อะไรอะปัญญาบารมี
สี สีไทยเฮาสูสีไทยเฮาสวยมากค่ะเทพสามพระองค์
เมตตามหานิยม
ปาล์มเข้ามานะคะพร้อมคุณปาล์มนะคะ
คือเราจะพูดยังไงล่ะพูดว่าบางทีเนี่ยการที่เราจะเข้าใจเรื่ององค์เทพเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเจอผู้รู้ผู้ตรวจองค์เทพโดยตรงจะเข้าใจง่ายสุด
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอคนที่ไม่รู้เข้าอ่ะเขาก็จะไม่เข้าใจเพราะเขาจะไม่บอกองค์โดยตรงตั้งแต่แรก เพราะปัญหามันก็คือเขาไม่รู้นะกับคนที่รู้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกของมันเอง
อืม
ขึ้นมาว่ามันมีแต่แค่เพียงว่าบางทีเนี่ยผมเคยพูดมากไป
เคยพูดว่า
ก็บอกเขาว่าเขามีพระแม่พระองค์พระตรีมูรติ ให้เขายอมรับซะนะอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมนะเพราะว่าเขาเป็นระดับแบบปรมาจารย์แล้ว บางทีช่วงเวลาเนี่ยขององค์เทพที่มาบอกผมเนี่ยมันก็ช้าเกินไป ถามว่าช้าเกินไปยังไงเขาผมก็บอกพ่อแม่องค์นี้ว่า บางทีอ่ะพ่ออ่ะมาฝากงานให้ผมมาเป็นงานที่ยากถามว่ายากเพราะอะไรเพราะเขาอ่ะเป็นหมอใหญ่ไปแล้วเขาเป็นระดับปรมาจารย์ใหญ่สอนคน ลูกอ่ะเป็นแค่เพียงคนธรรมดานะ
เป็นหมอดู
เป็นหมอดูธรรมดา
เล็ กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ไปทำตรงนั้นไม่ได้นะ
ไม่ได้มีสำนักใหญ่โตอะไร
หรือ อืม
แล้วเปิดกันเล็ก
คืออย่าลืมผมบอกท่านทุกครั้งว่าอย่าลืมว่า
แต่จริงๆความสามารถอาจารย์ท็อปไม่เล็กเลยนะ คือมันตรงช่วงนี้มันเป็นการเริ่มต้นบุกเบิกกันค่ะอาจารย์ท็อป
คือ คือบางทีเนี่ยบางทีเราถึงเรารู้เรื่องของเขาเรื่ององค์เทพอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่ได้บูชาครูเราหรือเขาไม่ได้แบบ
อืม ค่ะใช่ใช่
ไม่มีใจเชื่อเต็มร้อยอ่ะเขาแบบ
ใช่ใช่ใช่
ผมจะพูดคำหนึ่งยิ่งเพื่อนฝูงกันแล้วเนี่ย มันยิ่งพูดยากพูดยากเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนฝูงเนี่ยมันดื้อด้าน ดื้อด้านนี่คืออะไรเพราะว่าหนึ่งคุณด้วยว่าโตในสถานะเดียวกันสอง แล้วก็อยู่ด้วยอายุที่ใกล้เคียงกันจึงเชื่อกันยาก ผมเลยบอก ท่านมหาเทพมหาพรหมทั้งหลายว่าบางทีนะถึงผมจะสื่อสารสามารถพูดอะไรได้ก็ตาม
อืม
แต่ว่า ใจจากที่เขาโตขึ้นมากับเราเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยอมรับความคิดของเราได้เพราะว่าเขาโตมาในรุ่นเดียวกับเราแล้วเขามอง
ได้อย่างเช่นแบบว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนห้องเดียวกันมาอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วอยู่ๆ
เพื่อนจะเก่งกว่ามันเป็นไปไม่ได้
แฟนแฟนเขามีองค์อย่างเงี้ย
อืม
อยากเขาคงไม่อยากจะให้แฟนเขามารับองค์กับเพื่อนที่เรียนสนิทห้องเดียวกันมา แถมไม่สนิทเนี่ยไม่สนิทด้วย เป็นแบบเพื่อนห้องเดียวกันมาแล้วเหมือนกับว่าโตมาแล้วแบบ
อืม
เฮ้ยมันเป็นอาจารย์แฟนกูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คิดแบบนั้นน่ะก็คือว่า
อืม ทั้งที่แฟนก็มีจริงนะแล้วก็ตั้งสัจจะวาจาไว้แล้วด้วยนะ
เรื่องเรื่อง
อันเนี้ยน่ากลัว
เรื่องของเรื่องอ่ะผมถึงพยายามจะไม่พูดมากเพราะว่า ท่านพ่อเนี่ย องค์ท้าวมหาพรหมบอกผมว่า ถ้าหากว่าใครเป็นเรื่องของคนนั้นน่ะ เขาจะบูชาครูแล้วเขาจะดูกับเราเอง ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรหรอกเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ดิ้นรนก็คือคนที่ต้องการตามหาครูตัวเองให้เจอ
อืม
แต่บางทีถึงเราจะพูดถึงครูเขาเสร็จแล้วอะไรเสร็จบางทีด้วยว่าใจเขาไม่ยอมรับเพราะว่าติดทางโลกมากเกินไปทางโลกเนี่ยหมายถึงว่า ฟังฟังไว้แค่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามแต่ก็ไม่ได้แบบว่าถือเป็นอะไรเป็นจริงเป็นจัง ก็ถือว่าเกิดมาแล้วเสียไปชาติหนึ่ง
อาจารย์ท็อปถามนิดนึง
อืม
ถ้ามีคนมาตรวจองค์ตรวจเทพกับอาจารย์ท็อปไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเขาสัมผัสองค์ของเขาได้ใหม่อย่างเงี้ยอยากจะมาถามอาจารย์ท็อปได้ไหมคะโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าครูตรวจองค์ตรวจเทพใหม่เงี้ย
ไม่มันไม่ได้หรอกเพราะว่าท่านบอกกับผมไว้ว่า ถ้าหากว่า เขาเนี่ย นะ
อืม
อยากจะรู้จริงเขาก็ต้องบูชาครูเราถ้าเขาไม่บูชาครูเราเราพูดไม่ได้ถามว่าพูดไม่ได้เพราะอะไร เพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรอกว่าเราเนี่ย ต้องเปิดญาณบารมีชั้นสูงของครูบาอาจารย์ตัวเองก่อนแล้วถึงจะให้ครูบาอาจารย์เราไปเชื่อมกับอีกองค์หนึ่งที่ต้องการตรวจได้
อืม
อันนี้พูดจริงๆนะ บางทีผมก็รู้สึกมาหลายครั้งแล้วแหละว่าบางทีอ่ะบางคนน่ะ เขาเชื่อแต่เขาก็ไม่ได้เชื่อเต็มร้อยนักหรอกผมก็เลยเฉยๆเพราะว่าคนเราเกิดมามีบุญไม่เท่ากันส่วนคนที่เชื่อเต็มร้อยนั่นก็เพราะว่า บารมีเขาถึง1 2เขาปฏิบัติมาถึงอีก3นี่ก็คือเขาเข้าใจ นะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้เกิดในโลกมนุษย์ง่ายๆแล้วมันไม่ได้แบบว่าเกิดมาแบบว่า ในโอกาสที่ไม่พิเศษเขาเกิดในโอกาสที่พิเศษพิเศษและเข้าใจว่าคนนั้นถ้าคนนั้นอยากรู้จริงๆเขาจะต้องบูชาครูก่อนประจำ อันนี้จริงๆนะ <coughs> ถึงได้บอกว่าการพูดบางครั้งมันเหมือนลำบากใจพอลำบากใจตรงที่ว่า จะให้พูดกับเขาโดยตรงเนี่ย ถ้าเขาไม่บูชาครูเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าวิชาของเราหรือความรู้ของเราเนี่ยมันเปล่าประโยชน์มันก็เท่านั้นแหละ เอาละ สำหรับรายการท่านอาจารย์โอในรอบนี้
ท่านมาดลใจด้วยค่ะอะไรอ่ะ
ไม่ว่าท่านจะโดนใจอะไรก็ช่างสุดท้ายแล้ว ถึงเวลาก็ต้องตรวจใหม่กันอีกแหละเพราะว่าเคยมีนะคนที่มาตรวจผมเสร็จพอตรวจเสร็จแล้วเนี่ย เจอองค์แรกก็จริง แต่องค์ที่สองอะถามว่ามีมาไหมมีมาเพราะมนุษย์เรามันไม่ได้เกิดแค่ทีเดียวมันเกิดเป็นแสนแสนล้านล้านครั้ง
เอาแล้วอย่างนี้สมมติแบบเขาอย่างปาล์มเนี่ยรับขันครูไปแล้วค่ะเคยตรวจลงตรวจเทพกับเราไปแล้วรับขันครูรับองค์นั้นไปแล้วอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขามาเอ๊ะเหมือนมาดลใจว่ามาอีกองค์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ท็อปเราต้องมารับขันใหม่ไหมคะไม่ต้อง
ไม่ต้องรับแต่ว่ามันเหมือนกับต้องตรวจใหม่
แต่ว่าต้องตรวจองค์ใหม่
ต้องตรวจใหม่เท่านั้นเอง
ว่าจะต้องมาสื่ออะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านมาทำไมมาอะไรยังไงแล้วต้องบูชายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าที่บางหน้าที่เนี่ยผมบอกให้อย่างหน้าที่ไล่ผีเนี่ยถ้าตบะไม่แข็งจริงไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไปไม่รอดครับโดน
เป็นบ้าไหมอาจารย์ท็อป
เยอะส่วนใหญ่เยอะเห็นบ่อยคือจิตของร่างอ่ะอ่อนมันทำอะไรไม่ได้ พอจิตของร่างอ่อนเนี่ยคือหนึ่งบารมีไม่ได้สะสมไว้มันเหมือนกับคุณน่ะการสวดมนต์มันเหมือนกับคุณน่ะชาร์จแบตอัดไว้เต็มที่
อืม ค่ะ
แล้วแบตนั้นน่ะมันออกมาแรงมันสามารถไล่ได้
อืม
แต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยสวดไม่ค่อยอะไรเงี้ยก็เหมือนกับสตาร์ทเครื่องมั่งไม่สตาร์ทเครื่องมั่งสตาร์ทเครื่องมั่งไม่สตาร์ทเครื่องมั่งจนสุดท้ายเครื่องช็อตก็ไม่ติดอะไรทำนองเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็เสร็จ มันมี
เรื่องอะไรนะ
เรื่องการภาวนา
อ๋อ
มันมีเยอะนะ
วันนี้นอนอยู่ก็กายภาพบำบัดอยู่นะก็
เรื่องพวกนี้
ท่องในใจสวดมนต์ในใจ จนสลึมสลือหลับไปเลยอืม
เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็อยากจะบอกไว้ว่า บางทีเนี่ยถึงเราอยากจะตรวจอะไรให้เขามากมายขนาดไหนแต่ถ้าใจเขาไม่พร้อมเนี่ย ผมก็ทำอะไรไม่ได้
อืมบางทีรู้อยู่เห็นอยู่ว่าเขามีครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากจะมาสื่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
รู้ทั้งรู้ มันพูดอะไรไม่ได้
แต่เขาไม่ได้มาบูชาครูเราก็ต้องเงียบไป
เงียบไปอ่ะติดต่อดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป
อืม
นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTLP16 ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ